สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง dreamzee Channel อีกแล้วนะคะ หายหน้าหายตาไปนานเลยใช่ไหมทุกคน วันนี้ไม่ได้มาทำอาหารนะคะ แต่ว่าจะมาตอบคำถามค่ะทุกคน หรือที่เรียกกันว่า คิว แอนด์ เอ อะทุกคน แต่ แต่ แต่เป็นคำถามทิปนะทุกคน มันไม่ใช่คำถามที่ทุกคนตั้งหรือว่าใครถามมา แต่เป็นคำถามที่ดีมได้ตั้งเอง เพราะว่าไม่มีคนถามนะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตอบคำถามกันเลยค่ะ ไปกันเลยทุกคน โอเคค่ะทุกคน คำถามก็ได้มาแล้วทุกคน อันนี้ดีมก็จดสคริปต์ไว้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าจะได้ไม่พูดนอกเรื่องนะคะทุกคน อ่า วันนี้ก็ได้ตั้งคำถามมา สิบ คำถามนะทุกคน สิบ คำถามเป็นคำถามทิป ที่ตั้งเองเพราะไม่มีใครถามค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะ ค่ะ คำถามแรกคือ ช่อง dreamzee Channel มีความหมายว่าอะไร แล้วทำไมถึงตั้งชื่อนี้ โอเคทุกคน dreamzee Channel นี้ก็มาจากชื่อดีมใช่ไหม ก็คือดีม C นี้ก็คือเป็นชื่อลูกสาว แล้วก็เป็นชื่อของแฟน แต่แฟนที่ไม่ใช่พ่อของลูก เก็ตไหมคะทุกคน อาจจะดูงงๆหน่อยนะทุกคน แต่มันก็ตามนั้นแหละค่ะ เออ ส่วนรายละเอียดลึกซึ้งก็ไม่มีค่ะ ตั้งเพราะว่าความชอบ แล้วก็รวมไปเลยทีเดียว ตัวเราเอง แล้วก็ลูก แล้วก็แฟน โอเคนะคะ โอเคค่ะ ไม่ต้องเสียเวลานะทุกคน ก็มาคำถามที่สองกันเลยนะคะ คำถามที่สองก็คือ ทำไมไม่เห็นน้องซีเลย ไม่เห็นน้องซีในคลิปเลย น้องซีไปไหน โอเคค่ะ คำถามนี้หลายๆคนอาจจะตั้งคำถามนะ แต่ว่าไม่กล้าถามกันใช่ไหม น้องซีกับดีมอะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็คือน้องก็อยู่กับฝั่งพ่อเขา อ่า ส่วนพ่อของเขากับตัวดีมเองก็ได้เลิกกัน สักระยะหลายปีมาแล้วทุกคน อ่า แล้วน้องก็อยู่กับทางบ้านนู้น เราก็เลยไม่ค่อยได้มารับน้องมานี่ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือติดโควิดทุกคน เพราะว่าช่วงนี้โควิดเยอะ เราก็ save ทั้งตัวเรา แล้วก็ save ทั้งตัวลูกเราก็เลยห่างกันก่อนนะทุกคน หมดโควิดแล้วเราอาจจะได้เจอน้องซีกันนะคะ มาค่ะคำถามที่สามกันเลยค่ะทำไมถึงมาทำช่อง YouTube แห่คำถามนี้เป็นคำถามที่ทุกคนที่ทำช่อง YouTube จะต้องถามกันใช่ไหมจะต้องเป็นเป็นคำถามที่ทุกคนอ่ะชอบถามอ่ะว่าทำไมถึงมาทำช่องทำไมถึงไม่ได้ทำงานทำไมถึงคิดยังไงมีความมั่นใจอะไรถึงมาทำช่อง YouTube ใช่ไหมทุกคน ก็คือเอาหลักๆเลยนะชอบค่ะเราเป็นคนชอบดูคลิปใน YouTube มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่จิปาถะ YouTube ก็เปรียบเสมือน Google เลยนะทุกคนเหมือนเราอยากรู้อะไรแล้วเราทำไม่เป็นเราก็จะหาจากใน YouTube ใช่ไหมเหมือนเราต้องการที่ทำอะไรอย่างหนึ่งแล้วเราทำไม่เป็นอ่ะเราอยากรู้อ่ะเราก็ต้องเปิด YouTube YouTube มันจะเป็นวิดีโอใช่ไหมทุกคนแต่ถ้าเหมือนเราอยากรู้อะไรที่มันเป็นการอ่านหรือเป็นคำตอบสั้นๆ Google เลยค่ะโอเคค่ะโอเคนะคะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะคำถามที่สามค่ะมาคำถามที่สี่เลยหลักๆช่องนี้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอ่าคอนเทนต์หลักๆของช่องดีมนะคะก็จะเป็นอย่างแรกเลยที่ทุกคนเห็นกันเกือบจะทุกคลิปก็คือกินค่ะดีมเป็นคนชอบกินชอบลองอ่าชอบอะไรก็คือกินอะแต่ก็เป็นคนที่กินได้ซ้ำๆนะทุกคนไม่ได้เลือกกินแบบว่าวันนี้กินอันนี้อันนั้นกินอันนี้คือสามารถกินติดต่อกันได้หลายๆวันอยู่เหมือนกันนะคะส่วนมากก็เป็นคอนเทนต์กินค่ะสอนทำอาหารในฉบับแบบง่ายๆแล้วก็แบบทางลัดอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาเมนูมาประยุกต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นในฉบับของดิฟเองนะคะค่ะแล้วก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ถ้าไม่มีโควิดนะทุกคนก็จะเป็นคอนเทนต์เที่ยวคาเฟ่ในจังหวัดภูเก็ตนะคะถ้ามีโอกาสก็จะไปต่างจังหวัดด้วยค่ะแบบไปลองทานร้านอาหารร้านนี้ถ่ายวิวถ่ายเมนูอาหารอะไรแนะนำให้ทุกคนได้มาภูเก็ตแล้วก็จะได้มาลองกันนะคะโหเร็วมากทุกคนมาถึงคำถามที่ห้ากันแล้วนะคะคำถามที่ห้าคือดีมทำงานอะไรและมีงานประจำหรือเปล่าก่อนหน้านี้ที่ลงคลิปไปก็คืองานหลักๆนะคะก็อาจจะเป็นแม่ค้าเครปแต่เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาดีมก็ได้ไปสมัครงานที่ที่หนึ่งเกี่ยวกับการซื้อบ้านขายบ้านทุกคนอ่าแต่เราไม่ได้เป็นเซลล์นะทุกคนเราเป็นแค่ผู้ช่วยเอ่อถ้าเรียกสั้นๆก็อาจจะเป็นเลขาค่ะเป็นแบบพนักงานเดินเอกสารช่วยหาบ้านให้พี่เขาอะไรอย่างนี้ค่ะโอเคค่ะหลักๆก็มี ซื้อบ้านขายบ้านที่เป็นผู้ช่วยนะคะอ่าแล้วก็มีเป็นแม่ค้าเครปอาจจะขายในวันหยุดหรือว่าวันไหนที่ว่างๆที่เราไม่ได้ไปทำงานนู้นเราก็จะขายเครปปกติค่ะหลักๆก็มีสองอย่างนี่แหละแล้วก็มีเสริมมานิดนึงแต่ยังไม่มีรายได้ก็ช่อง YouTube นั่นเองค่ะ ต่อกันเลยทุกคนเรามาต่อกับคำถามข้อที่หกกันเลยนะคะ พี่ดีมีแฟนหรือเปล่าและมีครอบครัวไหมโอเคมีค่ะได้มีแฟนแล้วมีแฟนใหม่อ่ะพูดง่ายๆก็มีแฟนบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าชื่อสีก็คือชื่อแฟนอ่ามีแฟนค่ะมีครอบครัวแต่ว่ายังไม่ได้มีลูกคนที่สองยังไม่ได้มีแฟนยังไม่ได้มีลูกกับแฟนคนนี้แค่เราอ่าอยู่ด้วยกันแล้วก็แต่งงานกันอยู่กันก็หลายปีแล้วทุกคนก็ประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะ ค่ะ มาค่ะคำถามที่เจ็ดกันเลยค่ะคำถามที่เจ็ดแล้วทุกคนเร็วมากคลิปนี้มาแบบเร็วๆตามให้ทันนะทุกคน อ่า คำถามที่เจ็ดคือรับมืออย่างไร กับคำนินทาโอเคค่ะถามถ้าโดยส่วนตัวนะสำหรับดีมนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับคนอื่นหรือว่า ใครใดๆนะทุกคนอันนี้เป็น คำเป็นการรับมือของดีมเองก็คืออย่างแรกเลยไม่สนใจ ก็พูดง่ายๆว่าเราห้ามความคิดคนไม่ได้และเราก็ห้ามปากคนไม่ได้ใช่ไหมทุกคนไม่ว่าเราจะดีสักแค่ไหน เขาไม่ชอบอ่ะเขาก็มองเราไม่ดีอยู่ดีใช่ไหมทุกคนอ่าถ้าการรับมือหลักๆก็คือไม่ต้องไปสนใจก็ปล่อยให้เขาพล่าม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 ไปเขาก็ได้แต่นินทาแหละทุกคนอ่าและอีกอย่างหนึ่งคืออืม หลังๆอ่ะก็ได้มีความรู้จักคุ้นเคยกับเหมือนกับว่าได้ศึกษาเกี่ยวกับเอ่อจักรวาลพลังงานบวกค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าเราได้ศึกษาเรื่องนี้อ่ะแล้วเราก็ได้ซึมซับพูดง่ายๆว่าเราซึมซับเราก็เลยปล่อยวางทุกคนปล่อยวางทุกอย่างอยู่ในสไตล์ของเราทำชีวิตให้มีความสุขอ่าดิมเชื่อเรื่องแรงดึงดูดนะคะเพราะว่าเหมือนเราอยากได้อะไรอ่ะ เราต้องทำใจให้มันเป็นแบบนั้นและสิ่งที่เราได้อ่ะมันจะเป็นแบบนั้นทุกคนคือมันจะเป็นแรงดึงดูดคนดีๆอ่าประสบการณ์ดีๆงานดีๆคือดึงดูดทุกอย่างที่เราคิดมันอะทุกคนเออถ้าเราคิดถึงเรื่องแย่ๆเหมือนตอนเนี้ยเรากำลังโกรธนายอยู่นะเออเรากำลังโกรธเธออยู่นะเออแต่เราต้องไปทำอีกอย่างหนึ่งอ่ะเออมันก็จะดึงดูดให้เราเจอคนที่เราไม่ชอบณตอนนั้นแหละมาเจอคนแบบนี้อีกคนหนึ่งเข้าใจไหมทุกคนเออแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราปล่อยวางสบายมีความสุขชีวิตเราก็จะไม่มีเรื่องทุกข์ทุกคนถามว่าทุกคนอะมีไหมเรื่องทุกข์ใจเรื่องแบบ คับใจแค้นใจหรือว่าอึดอัดอะไรในตัวมันมีอยู่แล้วทุกคนแต่อยู่ที่ว่าเราจะจัดการปัญหาตรงนั้นยังไงอ่าอย่างแรกก็คือปล่อยทุกคนยุคโควิดไม่ต้องไปเครียดอะไรเยอะ ก็ ทำงานแนะนำให้ทำงานหลายๆด้าน ให้มีรายรับหลายๆทางจะได้อยู่ได้นะทุกคนโอเคค่ะเอาสั้นๆเพราะว่าถ้าพูดเรื่องนี้คลิปนี้ก็ไม่จบทุกคน <laughs> มาค่ะ คำถามที่แปดแล้วนะทุกคนนะ พี่อยู่จังหวัดอะไรอะดิมอยู่จังหวัดอะไรเป็นคนที่ไหน อ่า ดิมอยู่จังหวัดภูเก็ตค่ะถ้าถามว่าเป็นคนที่ไหนนี่คือเกิดที่ไหนเกิดจังหวัด นครศรีธรรมราชแต่ว่าเหมือนกับว่าพื้นเพเราไม่ได้บ้านอยู่ที่นั่นก็โตที่พัทลุงแล้วก็มาเรียนภูเก็ตค่ะ ค่ะมากับคำถามที่เก้ากันเลยนะคะคำถามที่เก้าแล้วอ่ะทุกคนเร็วมากคลิปนี้ แต่เราก็มาแบบเร็วๆบ้างเนาะทุกคนจะได้ไม่เบื่อนะโอเคค่ะคำถามที่เก้านะคะ ทำไมไม่ทำคลิปกับแฟนเลยอ่าทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่า อืมทำไมเห็นพี่อยู่ในช่องคนเดียวไม่ค่อยเห็นแฟนเห็นคนนั้นคนนี้แต่ไม่เคยเห็นแฟน อ่าบอกตรงนี้เลยนะว่าแฟนดีมอะเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูปไม่ชอบให้อัดคลิปไม่ชอบให้ทำอะไรเกี่ยวกับการออกสื่อนางเหมือนเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอะค่ะนางจะชอบอยู่ในโลกของนางอ่าถามว่าเราก็มีทะเลาะกันนะทุกคนเพราะว่าบางทีการที่เราอยู่กับคนโลกส่วนตัวสูงอะมันทำให้เราอะรู้สึกว่าเหมือนเราตัวคนเดียวอะทุกคนเพราะว่าเราต้องทำอะไรเองเออเขาจะสนใจเราน้อยมากเพราะว่าเขามีเวลาส่วนตัวของเขาเยอะมากทุกคนอ่าก็พยายามขอหลายคลิปแล้วนะว่าเออมาช่วยถ่ายคลิปหน่อยมาช่วยออกกล้องหน่อยมาช่วยทำอะไรในคลิปให้มันดูแบบน่ารักน่าเอ็นดูเหมือนคลิปเหมือนคลิปคนอื่นนะทุกคนแต่ความเป็นจริงคือไม่ได้ทุกคน ให้นางมาทำนี่คือนางก็จะอยู่แบบเหมือนคนกลัวอะไรในคลิปเลยทุกคนอืมก็เลยปล่อยให้นางอยู่แบบนั้นไปดีกว่าถ้านางอยากจะออกวันไหนก็คือเราก็มาลุ้นกันว่านางจะออกกล้องได้ไหมแต่ก็ขอทุกทุกคลิปนะทุกคนว่าเออมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยอะไรเงี้ยแต่นางก็ไม่ค่อยจะสันทัดเรื่องนี้สักเท่าไหร่อะทุกคนอืมก็ไม่ค่อยจะได้เห็นนางนะทุกคนอาจจะเห็นแวบๆแวบๆแต่ไม่ได้เห็นนางมาพูดอะไรเหมือนดีมแบบนี้นะคะ ค่ะมาถึงคำถามที่สิบกันแล้วทุกคนโอเค คำถามที่สิบคำถามสุดท้ายแล้วก็คือมีหลักการการใช้ชีวิตยังไงให้รอดในยุคโควิด ถามถึงหลักการเหรอ หลักการไม่มีเลยทุกคน real time ล้วนๆ เพราะว่าเหมือนกับว่า มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะทุกคน เหมือนเราคิดอะไรไว้วันนี้ พรุ่งนี้สถานการณ์มันก็เปลี่ยนแล้ว เอาง่ายๆว่าเราเราอย่างแรกที่เราต้องมีเลยในในยุคโควิดนะทุกคน มีสติทุกคน ไม่ว่าจะย่างก้าว ไม่ว่าจะทำอะไรคิดอะไรคือ แต่ยุคโควิดมันดีอย่างหนึ่งนะ คือคิดแล้วต้องทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ทำเลย จริงๆทุกคนก็คือเหมือนเราคิดว่าเราทำอันนี้เราต้องทำ เราคิดว่าเราทำอันนั้นเราต้องทำ เพราะว่าบางทีพรุ่งนี้เราอาจจะทำไม่ได้แล้วก็ได้ อืม ก็คือพูดง่ายว่ายุคโควิดเป็นอะไรที่ไม่มีความแน่นอนเลย ไม่มีความแน่นอนในในในชีวิตประจำวันเลยทุกคน มันสามารถเปลี่ยนไปได้แต่ละทิศแต่ละทางได้ตลอดเวลาทุกคน อ่า สิ่งแรกที่ทุกคนควรจะมีก็คือสติต้องมีดีกว่า ไม่ใช่ควรจะมี ต้องมีก็คือสติทุกคน ทุกคนต้องมีสติในการใช้ชีวิตมากๆ แล้วก็ระมัดระวังตัวเอง อืม ก็คือ save ตัวเองให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเราจะไป save คนอื่นมันเป็นไปไม่ได้ คนเขาก็ไม่ได้ save เรา คือพูดง่ายๆว่า เอ่อ โรคก็กลัว อดก็กลัวทุกคน จริงๆ เพราะว่า ทุกคนต้องดิ้นรน เพราะว่าอย่าลืมว่าโควิดมี เงินเดือนลด ใช่ไหมทุกคน เงินเดือนแต่ละคน แต่ละคนไม่ได้ได้เท่าเดิมแล้วนะ จากที่ได้สองสามหมื่น เหลือแค่ไม่กี่พันเองทุกคน คือโควิดที่มันสอนให้เรารู้หลาย เรียนรู้หลายอย่างมากเลยนะทุกคน อืม ว่าการประหยัด การกินน้อยใช้น้อยใช่ไหม การซื้อของในสิ่งที่จำเป็น ใช้ของที่ราคาที่แบบว่าสมควรอะไรอย่างนี้ไม่ฟุ่มเฟือย อ่า เก็บให้ได้มากที่สุด กินให้ได้น้อยที่สุด แต่ไม่ใช่ว่าไม่กินเลยนะทุกคน อืม ก็ หลักๆก็สติแหละทุกคนกับการระมัดระวังตัวนะคะ อ่า ส่วนเรื่องการทำมาหากิน หรือว่าการเอาชีวิตรอดในเรื่องการเงิน ก็คือมันใช้หลักการเก่าๆไม่ได้ ก็คือเหมือนเราทำเราขายของ เราก็ต้องขายของไปสิบปี ยี่สิบปี มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วทุกคน ตอนนี้มันต้องเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปในทางที่แบบว่าเราขายของด้วย เราทำอันนั้นด้วย เราทำอันนี้ด้วย เมื่อไหร่ที่มันประสบความสำเร็จอ่ะ อ่ะ มันก็จะประสบความสำเร็จทุกอย่างใช่ไหมทุกคน ทุกด้าน แต่เมื่อไหร่ที่มันมีทางตัน อ่ะ เมื่อไหร่ที่สายน้ำเส้นไหนถูกปิด มันก็ยังเหลืออีกสองเส้น ยังยังสองเส้นทางใช่ไหม หรือว่าจะมีอีกเส้นทางหนึ่งเพิ่มขึ้นมากระทันหันก็เป็นได้ อืม นั่นแหละทุกคนก็คือว่า เอ่อหลักๆก็คือพยายามทำให้ได้มากที่สุด ถ้ามันเหนื่อยเราก็พักเอาเท่าที่เราไหว เพราะว่ามากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี เอาแบบกลางๆอ่ะทุกคน อืม โอเคค่ะ นี่ก็ครบแล้วนะคะสิบคำถามที่ได้ตั้งขึ้นมาเอง ก็คือคำถามทิปนั่นแหละทุกคน เพราะว่าเราอยากพูดอ่ะ แต่ไม่มีใครอยากพูดกับเราอ่ะนึทุกคนเข้าใจไหมอ่ะ อืม นั่นแหละ ก็เลยแบบ อืม ตั้งคำถามมาละกัน เพราะว่าดิมช่วงนี้ดิมทำงานประจำด้วยนะทุกคน ก็เลยไม่มีเวลาได้ถ่ายคลิปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยมาตอบคำถามให้ทุกคนฟังละกัน วันนี้จะได้ไม่คิดถึงกันนานนะทุกคน โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ดิมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ